สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลที่จะเข้านะครับ อัปเดตนะ วันพุธที่ เจ็ด นี้กันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวเว็บเว็บ Official เขาด้วยนะนะครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูในโหมดเกมก่อนนะครับ ก็ที่เขาจะเข้ามานะครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้เพื่อนๆ ก็คือ Dungeon Episode นะ จากเดิมอ่ะเขาจะเปิดแค่ normal นึกออกปะ แล้วเขาจะเปิดแบบยากแล้วก็แบบ Time Attack แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาแล้วในในวันพุธเนี่ยที่จะถึงนี้นะครับเนี่ย สัปดาห์ที่สองของเดือนเก้านะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาแล้วนะครับ และที่ผมเคยบอกเมื่อคลิปก่อนจำได้ไหมจำได้ไหมเพื่อนๆว่า เราต้องเก็บตัวของเครื่องปรุงไว้เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเปิดร้านขายดูก่อน <laughs> ผมหาเจอนะ ผมหาเจอแล้ว แต่ที่แบบบ่นว่าหาไม่เจอนะเพื่อนนะคืออันนี้เพื่อน อ้าว <laughs> ไม่ใช่โถโว้ยอันนี้ เออ หาไม่เจอเหมือนเดิม ก็อันนี้เพื่อนๆ ก็จะมีตัวของสินค้าเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คือเรื่องของอันนี้เพื่อนๆ ตั๋วนะ เดี๋ยวจะมีตั๋วแบบยากกับแบบของ Time Attack มาให้ซื้อด้วยนะครับ มาซื้อเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ที่จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผมว่าของเล่นนะ ของเล่นน่าจะเข้ามานะครับ และอาจจะมีของอย่างอื่นที่ซื้อเพิ่มเติมอีก เพราะว่าจริงๆอะเครื่องปรุงเหลือเยอะนึกออกปะผมว่าน่าจะมีของอีกนะครับ ถ้าเกิดผมอ้างอิงจากแพทของน้องโทโคโทโคนะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ ก็คือจะเพิ่มตั๋วมาสองใบ แล้วก็จะมีของเล่นของซอบอมาชิ้นหนึ่งนะ คิดว่า น่าจะใกล้เคียงประมาณนี้ น่าจะไม่หนีเกินนี้นะ คิดว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะ อ่ะ มา เดี๋ยวไปดูส่วนตัวเว็บไซต์กันนะครับป่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตของเว็บไซต์เขานะครับเพื่อนก็คือเราจะเขาจะอัปเดตวันที่เจ็ดกันยานี้นะครับเอ้ยเมื่อกี้ผมพูดเจ็ดกันยาป่าวะ <laughs> จำไม่ได้ โอเคจะเจ็ดกันยานะ ย้ำอีกทีนึงนะ ก็คือจะปิดเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่เที่ยงนะเพื่อนนะ จนกว่าจะมีประกาศก็คือหมายความว่าปิดแบบ ไม่กำหนดแล้วนึกออกปะคือเลื่อนมาตลอดอะ <laughs> เลื่อนจะไม่อยากจะกำหนดเวลาเปิดให้แล้วอะไรเงี้ย โอเคฮะ แต่ผมว่าผมคิดว่าคราวนี้อาจจะอัพไม่เยอะเพื่อนๆ คือดูดูจากคร่าวๆนะ อัพแค่แบบดันเพิ่มแล้วก็นิดหน่อยผมว่าน่าจะไม่เกินหกโมงเย็นอะคร่าวๆนะ แล้วก็ที่เพิ่มมาอ่ะที่ผมบอกนะคือดันเจี้ยนหนึ่งคน Time Attack นะครับ แล้วก็จะมีดันเจี้ยนแบบยากห้าคนนะ ที่จะอาจจะมีดราม่าตรงเรื่องค่าของคนพลังน้อยนะเพื่อนๆนะ ก็ก็ลองดูกันนะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันดราม่าเราก็จัดทีมเราเองก็ได้เพื่อนๆ อย่างน้อยสักสามคนสี่คนอะสามคนอะผมว่ากำลังดีก็แบบช่วยช่วยกันดับแบกกันไหวนะครับ แล้วก็จะมีปรับปรุงร้านค้าสูตรเครื่องเทศเครื่องอ่าปรับปรุงร้านค้าเครื่องเทศสูตรลับแม่มดที่ผมบอกนะ ผมว่าน่าจะเพิ่มตัวของตั๋วนะ ตัวสองอย่างเนี้ยจะเข้ามา แล้วของเล่นของซอบอลจะเข้ามาอีก แต่อย่างอื่นอ่ะผมยังไม่รู้นะว่าจะมีอะไรเข้ามา อาจจะมีของแบบพวกกับเยลลี่อะไรให้ซื้อเพิ่มเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกสองกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็คือเรื่องของมาเป็นเจ้าแห่งนักปรุงอาหารกันเถอะ แล้วก็กินซาลาเปากับเจ้าปอนปอนนะครับ ซึ่งสองกิจกรรมเนี้ยจริงๆเขาบอกเรามาก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆก็คืออันนี้ อันนี้นี่ แต่ว่ารูปร่างจะเป็นแบบเป็นกระดานหรือจะเป็นทำอ่าเป็นแบบเป็นกฎลับหรือจะเป็นแบบปอนปอนวิ่งอ่ะยังยังไม่เห็นนี่หรอป่ะผมยังไม่เห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ว่าของรางวัลอ่ะเขาเขาเปิดมาแล้วมีอะไรบ้างก็คือ อย่างอ่ากิจกรรมแรกครับมาเป็นเจ้าแห่งนักปรุงอาหารกันเถอะเนี่ยก็คือเรื่องของได้บิสกิตซอบอนะเพื่อนนะ ก็น่าจะได้ประมาณผมว่าไม่ใช่อันเดียวหรอกผมว่าเยอะกว่านั้นผมว่าอาจจะแบบสามถึงหกแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่อย่างน้อยไม่ใช่หนึ่งแน่ๆคิดว่านะครับ กล่องของเล่นสูตรลับแม่มดผมคิดว่าของเล่นอันเนี้ยน่าจะเป็นของซอบอนะคิดว่านะไม่ซอบอก็ฟูฟู เพราะว่ามันเป็นของอีเวนต์เนี้ยมันก็เป็นของน้องสองตัวนี้แหละไม่น่าเป็นตัวอื่นนะครับแล้วก็จะได้เป็นอาร์เทอร์ไร นะครับ Collecting Aroma ของใช้ทั่วไปนะครับ Energy Drink Sweet Drink แล้วก็แพ็คพิซซ่าเทโตสี่ดาวหกดาวก็คือเดี๋ยว คิดว่าเพื่อนๆอีเวนต์ของแม่มดพอเข้าสู่ในหมวดของยาก Time Attack แล้วอ่ะจะมีเตโตของแม่มดนะคล้ายๆกับน้องจินนี่นี่หรอปะก็จะมีเตโตจินนี่อันนี้ก็จะมีเตโตของแม่มดเพิ่มมาอีกแน่นอนนะผมว่าจะมีเพิ่มมาให้นะครับก็คือให้เราดัน ซี พี ได้อีกนะครับ อ่ะกิจกรรมที่สองคือกินซาลาเปากับปอนปอนนะเพื่อนๆนะก็เหมือนเดิมทำรายวันนะครับก็จะได้วัตถุดิบต่างๆไม้ขนนกกล่องเสริมพลังหินสามเหลี่ยมพูดง่ายๆ ใบคราฟอาวุธเครื่องป้องกันลูกแก้วออร่าสตาร์นะครับขวดเยลลี่เทอร์ไรผูกมัดอาหารสูตรพิเศษแล้วก็คูปองสุ่มเพื่อนๆน่าจะให้ทุกอันเลยนะทั้งสุ่มอุปกรณ์ Emergent Costume แต่ไม่รู้กี่ใบนะคิดว่าน่าจะสามใบหรือสิบใบอันเนี้ยไม่ชัวร์แต่ถ้าใจดีน่าจะให้สิบนะ หวังว่าเขาจะใจดีเพื่อนๆอ่ะ ประมาณนี้ก็คือจริงๆอ่ะมีในฟอรัมหมดแล้วนะเพื่อนมาลองมาอ่านดูนะครับแล้วก็แต่อันเนี้ยอันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆเพื่อนๆ เพิ่มสินค้าใหม่จะเพิ่มอะไรมาอีกผมว่าอย่างแรกที่จะเพิ่มนะก็คือเรื่องของการซื้อตั๋วลงเพิ่มอ่ะคิดว่านะอาจจะให้ซื้อตั๋วลงพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยเพิ่มหรือเปล่า อันเนี้ยผมไม่ชัวร์นะหรืออาจจะมีแพ็คมาขาย <laughs> ขายฟูฟูอีกแบบนึงหรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจแต่ว่าคงคงเตรียมขายแน่นอนนะเพื่อนนะหรือผมไม่แน่ใจผมไปเห็นคลิปหนึ่งเพื่อนๆมันจะเป็นคลิปแบบ ของของต่างประเทศเขาอะที่เขาจะแบบ spoil ว่าแบบ เออในอนาคต NinoKuni จะเป็นยังไงต่อในแบบเซิร์ฟ global ที่แบบที่ผ่านมานี่หรอปะซึ่งมันก็จะเป็นคลิปนี้ผมเอาคลิปมาจากช่องของใครนะ <laughs> จำไม่ได้เพื่อนชื่อช่องคุณเพอร์เฟกอะไรทุกอย่างนี่แหละซึ่งเขาก็จะไล่ไทม์ไลน์ตามนี้คือเขาไล่หมดเลยนะไทม์ไลน์แบบมีอะไรบ้างจะมี episode นู่นจะมี costume นี้นั่นซึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วอะตัวของแม่มดอะเขาจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคอนเทนต์หรืออีเวนต์หลังๆเลยนะแต่ว่าของ global ดึงขึ้นมาก่อนนะเพื่อนนะแล้วก็อันเนี้ยเห็นไหมเหมือนหมดเลยนะคืออีเวนต์ของแม่มดมีน้องซอบอมีฟูฟูมีมีอีเวนต์อันนี้แต่ที่ไม่เหมือนอะคืออันนี้เพื่อนๆคือ costume อะมันเป็นแบบ ชุดทำอาหารไม่ใช่แบบนี้นะ ผมเลยไม่แน่ใจว่าที่จะมาขายนะคือ costume เซตสองแบบนี้หรือเปล่า เอาจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เลย แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเพื่อนๆนะไม่มีใครรู้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนั่นแหละ โอ้วันพุธเราก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูด้วยกันคือจริงๆอ่ะแพ็คก็ผมยังไม่ได้เติมเลยเพื่อน คือจะว่าจะเติมก็ไม่มีเวลาไม่มีเวลาว่างเติมสักทีอ่ะจนแบบมันจะมาใหม่อีกแล้วเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยววันพุธผมไปดูอีกทีหนึ่งว่าอันไหนอันไหนแบบคุ้มๆอ่ะเดี๋ยวเรามาทำคลิปแล้วก็ดูด้วยกันนะเพื่อนนะ นะครับ วันนี้หลักๆก็มาเร็วๆนะเพื่อนๆประมาณนี้นะ ผมบอกเร็วทุกคลิปแหละ คลิปนี้ต้องเร็วแล้วแหละ <laughs> ผมไม่ทำอะไรนอกจากอ่านให้ฟังนะครับ ก็ก็คิวน่าจะเร็วนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดวันที่ patch เขาเข้ามาหรือร้านค้าเขาอัปเดตอ่ะ เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มให้นะว่าแบบมันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็เราจะเอาอะไรดี <laughs> อีกแล้ว เอาอะไรดีนะเพื่อนนะคนที่แบบยังไม่เติมหรือมองว่ากำลังจะเติมนะ ดูว่าแบบเป็นคุ้มไหมนะ ก็เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะเพื่อนนะรบกวนเพื่อนกดไลค์ผมนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ข้อมูลคลิปใหม่ที่ผมเอามาอัปเดตนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ พยายามอ่าคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ ผมจะพยายามมาไล่ดูทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะตอบให้เท่าที่ตอบได้นะ แต่ถ้าไหนตอบไม่ได้ผมจะไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ ก็อาจจะแบบตอบช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เท่านี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม